วันนี้ต้องติดตามดูเลย ศาลธัญบุรีน้องไบรท์
นัดคุณชลธิชาแจ้งเร็ว สสปทุมธานีพรรคก้าวไกลฟังคำพิพากษาค่ะในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
นั่นก็แปลว่าคุณลูกเกดชลธิชาพรรคก้าวไกลปทุมธานี เป็นสสพรรคก้าวไกลคนที่สองนะ ที่มีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณไอซ์รักชนก
ก่อนหน้านี้คุณไอรักชนกศรีนอกซึ่งเคยขึ้นฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นจำคุกหกปีไม่รอลงอาญาได้ประกันตัวใช่ไหม คราวนี้คุณลูกเกด
คุณชลธิชาแจ้งเร็วค่ะ
วันนี้ศาลธัญบุรี
นัดฟังคำพิพากษานะคะเป็นกรณีที่คุณลูกเกดเนี่ยชุมนุมที่หน้าศาลจังหวัดธัญบุรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยาปี หกสี่
อืม
ผลนั้นก็คือเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมือง
อืม
ก็เธอโดนแจ้งข้อหานี้คนเดียวนะคะจากเหตุการณ์นั้น
อืม
คุณลูกเกดชลธิชาเนี่ยมาศาลแล้วมาพร้อมกับคุณชัยธวัฒน์ค่ะนี่แหละค่ะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกคดีเนี้ยมีจำเลยทั้งหมด
อืม
สิบ คนทั้งหมดถูกกล่าวหาว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ก็จะจะมีเฉพาะคุณลูกเกดนี่แหละที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มก็คือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แต่เธอยืนยันว่า
การปราศัยของเธอเป็นไปด้วยความปรารถนาดีและสุจริตใจและเป็นเพียงการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาในยุคของพลเอกประยุทธ์
และถ้าคดีนี้
ยกฟ้องก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อนะคะแต่ถ้าศาลมีการลงโทษว่ามีความผิดก็ได้มีการเตรียมตำแหน่งกับหลักทรัพย์มาประกันตัวก็ต้องรอลุ้นในผลคดีต่อไปแต่ส่วนตัวถามว่าคุณลูกเกดกังวลไหมเธอบอกว่าไม่กังวล
อืม มากับคุณชัยธวัฒน์ดิ
ใช่ค่ะคุณชัยธวัฒน์
ก็เหมือนครั้งก่อนคุณชัยธวัฒน์ก็มาเป็นเพื่อนคุณไอซ์นะ
ค่ะ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม
คุณชัยธวัฒน์บอกว่ายังไง
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าถามเจ้าตัวแล้วมั่นใจว่ามีโอกาสสูงที่จะชนะคดีแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้รองรับทุกสถานการณ์
และ
คิดว่าการไม่ให้ประกันตัวไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิทธิการประกันตัวเป็นสิทธิของทุกคน
คิด ก็ไม่น่านะถ้าดูกรณีของคุณไอซ์รักชนกก่อนหน้านะ
คุณไอซ์ได้ประกัน
อืม
ดังนั้นวันนี้ถ้าศาลชี้ว่าผิดไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ประกันตัว
นักข่าวถามคุณชัยธวัฒน์ว่า ถามคุณชลธิชาใช่ไหม
ใช่ค่ะย้อนกลับไปถามคุณลูกเกดว่าการเดินทางไปดูงานที่เยอรมันเนี่ยได้คุยเรื่องคดีกับทางการเยอรมันยังไงบ้าง
อืม
คุณลูกเกดชลธิชาก็บอกว่าที่ไปเยอรมันคือไปศึกษาดูงานในประเด็นเรื่องการรับเรื่องร้องเรียน
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ที่นั่นน่ะไม่ว่าจะสสหรือกระทรวงการต่างประเทศเขาติดตามสถานการณ์ของประเทศไทยใกล้ชิดอยู่แล้ว
อืม
เข้าใจว่าประเทศเยอรมันเข้ามาสังเกตการคดีของเธอตลอดนะคะอย่างวันนี้ก็จะมีสถานทูตเยอรมันเข้ามาสังเกตการด้วย
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาคงจะต้องถามถึงความคืบหน้าไม่ได้ถามเฉพาะคดีของเธอเท่านั้นแต่มันยังมีคดีของคนอื่นที่เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง รวมถึงคดีของบุ้งทะลุวังด้วย
เอ่อสัปดาห์ที่แล้ว ลูกเกดชลธิชาแจ้งเร็วปทุมธานีก้าวไกลเพิ่งจะติดหนึ่งในสิบ ของนิตยสารไทม์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง
นี่
ท่านผู้ชม
ก็คือจากนักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลายมาเป็นนักการเมือง
อ่าเป็นหนึ่งในสิบ
ค่ะเป็นนักการเมือง เป็นนักการเมืองคนเดียว
นักการเมืองแห่งอนาคต
ใช่ค่ะ next generation
ใช่ไหม บุคคลแห่งอนาคตอ่ะ
ค่ะ
อ่าสิบคนขึ้นมาให้ดูหน่อยจำไม่ได้สนิทนัก อ่านี่นี่นี่จะเห็นเลย เป็นหนึ่งในสิบ ที่ไทม์เขายกขึ้นมา แล้ววันนี้ฟังคำพิพากษาของศาลเนี่ยท่านผู้ชม
ของ การยกฟ้องนะคะซึ่งจริงๆเราเองก็คาดหวังนะคะว่าจะเห็นผลดีของของคำพิพากษานะคะเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยต้องยืนยันว่าในวันนั้นเนี่ยการปราศัยใน เหตุการณ์เมื่อตอนปี หกสี่ ค่ะซึ่งเป็นชนวนของ คดีความนี้เนี่ยก็เป็นการปราศัยด้วยความสุจริตใจนะคะด้วยความปรารถนาดีด้วยความจงรักภักดีแล้วก็เป็นการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาซึ่งออกมาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการยกฟ้องซึ่งถ้ายกฟ้องเนี่ยก็ก็คงไม่ได้มีเรื่องน่ากังวลแต่ว่า ในกรณีที่ ศาลลงโทษว่ามีความผิดค่ะก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้เตรียมหลักทรัพย์แล้วก็เรื่องของตำแหน่งมาประกันตัวค่ะก็คงต้องรอลุ้นในขั้นถัดไป
เดี๋ยวรอดู อีกไม่นานหรอกประมาณสักสิบโมงกว่าน่าจะรู้
ค่ะ
ว่าคำพิพากษาศาลธัญบุรีซึ่งเป็นศาลชั้นต้นนะครับ คำพิพากษาจะเป็นอย่างไรเพราะเธอเป็น ผู้ถูกฟ้องในคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เป็นสสก้าวไกล อย่างที่เห็นในภาพอ่ะคุณโตโต้ก็มาด้วยใช่ไหม อ่ะท่านผู้ชมล่าสุด ศาลธัญบุรีมีคำพิพากษา ลูกเกดชลธิชาแจ้งเร็วสสก้าวไกลมีความผิดตามพรบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ลงโทษจำคุกสามปี แต่ศาลลดโทษให้หนึ่งในสามคำให้การเป็นประโยชน์อยู่บ้างเหลือจำคุกสองปี โดยโทษจำคุกไม่รอลงอาญา
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวนะคะ
อ่ะตกลงว่าศาลธัญบุรี มีคำพิพากษาคดีหนึ่งหนึ่งสองสสก้าวไกลลูกเกดชลธิชา จำคุกสองปีไม่รอลงอาญา ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการยื่นขอประกันตัวอย่างที่ว่า